มาเรามาเอ้าโชว์โชว์มาด้วยนะ <laughs> แปลว่าเราเดฟเลยด้วยเออเดฟเลยก็อร่อยเลยเราเล่นเล่นเลย เออเราตัวเนี่ยที่เราเดฟเลย เราเรา
เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีเลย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  ลอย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 
ไหนวะ มา บ้าทีเดียว
บายเลย
Inilah. Yo, yo.
โย่ แล้วนี่ตัวแค่อยู่เนี่ยบ่
อืมกูจะอยู่เนี่ยแต่แต่เนี่ยนะบ้านเราอยู่แล้วนะฮะ จะจ้าไทยเต่าบ่ นั่นอยู่ที่นั่นตลอดดานแล้วเจ้าไป
รอดาราไปอยู่ที่บ้านกัน เขาได้อยู่ที่ละ
เลยคอละ อยู่กับเบาดนะวะ
来了来了，哇哇哇哇，个落了个你的ភ្លឺភ្លឺ
ที่ก็ เนี่ย
ฮะ
ที่ก็
นี่เนี่ยพุเต
นี่เนี่ยพอเดบี้อ่ะ
โอ้ยหาหลุดเลย ไอ้ยักษ์ เนี่ย
ไหนวะ เอามา
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวบิลลี่
ลากเนี่ย
อย่าเดี๋ยวนะ
ไหน
เดี๋ยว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  อืมเบียร์ เราก็เลยเนี่ยกะปะ โอ้ยเขาเด็ดดูปนาที
เว้ยได้ที่ช่วงนี้
คลูดบี้คลูดพลือคลูดบี้เวลาน่ะอ้าวว่าด้วย ดอได้จอว่าถือเด้อ
ฮะ
ได้จอว่าถือเด้อ เดี๋ยวแล้วพลอคิดถือ เขาดูว่าอัพ อัพเลยอยู่มาอยู่แล้วเลยนี่เดบี้ดิละ ที่กลุ่มมามา
ลิครุเนี่ยฮะ ครุแล้วก็เนี่ย กว่าเลยกว่าละชื่อเนี่ยเว้ยนะเนี่ยเองฮะ
ถ้าอย่างนั้นตาโดตาโดนว่าว่าแต่สิ่งนี้ว่าตาโดว่าสิ่งนี้โอ้ย
แต่โดย เนาะ ไปอยู่ที่ด้านนี้นี่วะดา ญาตบี ดอกครุแต่พลุ อืม
Udah tado blabu.
เดี๋ยวตาโด
ถ้าอย่างนั้นว่าสิ่งนี้ที่จะพอ
ตาโดตาพอเร พอเรติลนอวะเนี่ยนะสาจ้าแล้วเนาะ นกว่าเลยยาย อาวิปญกว่ายาอุดาวิเมซานพลาดแพ้ชีนุนี่ชีโคนี่เหรออปกติเนี่ยเนาะ ยลีอูค่ะกะสิเหรอเนาะ นะ แม่อยู่อว่าพ่อเว้ยคนเนี่ยปลาบาตุบาซานะ บาตุบาซาพ่อเรเอ่อนี่คือกว่าควาดูเวนี่คือเอ่อเชลบูซีแล้วเนาะตีคอมเมนต์เหรอตีมีดอกพอนะ
ว่าอยู่ที่นี่ที่ว่าครูมาหมดตัวครูค่ะ อ่าแก อ๋อ เป็นหน้าที่ครูเขาดิ
เฮ้ย ถือครูวะ ถือครูอีก
มาครับมาครูเลย เออมาครูนี่ประตูอย่าบุ้ง
เราตู้ตู้ ปาเราครูตาตาเราเอวี โอเคมาครูเรื่องนะออกเวไปเย่ ก็ จะได้อยู่ยาวว่าแค่ครูเหรอ
คลุกคลุกคลุก
ตาบูตาลีเรา ครูเรียมาเบครู อุ๊บนั่น
โอ้โอ้โอ้ไม่เราจะดอยแล้ววับตับโบเลย
เฮ้ยจะว่าแบบลาบี
นี่เหรอ
บีเนี่ย
แล้วตัวเราเข้าทุกคนเด้อไอ้โจเราเข้าทุกคนเด้อ โจเข้าทุกคนเลย เฮ้ยไอ้โบนี่โอ้เราญาติไว้
ฮะ
โอ้เราญาติ
โอ้ยา ทำไมเนี่ย ลาแล้ววะ
ลาเป็นด้วยเยียบเลย
ลอ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปเยอะตัวเยอะ
Nhỏเลยโอ้โห ขึ้นไปไหนไม่ได้วะ ไปทางไหนวะ นั่นที่เราเลยอ่ะ ฮะ
ยังตุก
นี่อะไรวะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวเหงาเลยจะมาดึกโบ อืม
นี่
มีโอ้เลย เออนะรถติดกันรถติด รถเถอะ อืมโอ้ยป่าเราเก็บไปเลยเราโคตรกินเลย
นี่คืออะไรวะ
เนี่ยลุยไปเยอะไปนะ
โอ้
นี่ตะกายเฮ้
ฮะ
อะไรป่ะญาญาญา
เนี่ยนะ
ญาดิ
เนี่ยเนี่ยอะไรกันวะ
มันจะต้องมันจะต้องกว่ากว่ากว่ามันต้องตุกเล็กโอ้ปลาปลายิช
อะไรวะ
ปะคิโค
ปะคิโค
อืมปลาคิโคตัว
ไอ้ควายเฮ้ยที่เราคู่นี่เราโดนแค่คู่เหรอ
อีกเลยพวกยียาแล้วพอพูดชัวร์ละ
พระคู่ชุดแล้ว
แค่แค่ตาตัวเนี่ยที่ถ้าอยู่บล็อกขาเนี่ยนั่นเลยที่เราใส่เลยอะสิ
ฮะ
อืมครูจะเต็มเหรอ
ฮะ
ครูจะเต็มแล้วมาอยู่แล้วมันละครมาแต่อ่านมันดิแล้วเธอจูบพวกนี่ปุ๊บมันละครทอดอ่ะเนี่ยอย่าบ้าขอวิญญามาขอวิญญาบาขอจุคลุบาขอวิคลุญาอืมพออยู่ที่กันเลยพิเศษอยู่ที่นะพิเศษอยู่ที่นี่ก่อนนะอ่าน้ำมาเนี่ยน้ำมีทุลคลุนึกเหรออืมก็ถ่ายไว้เกข้อก็คือเด็กก็ครูถ่ายว่าตลอดแต่เกล็ดมือเยอะ
จะเต้นอยู่ยอ
อืมนี่อะไรที่บอลนี่เดี๋ยวจั่วดิบัดนี้
ครูเลยเรียกว่าคือซื้อเลยลืมละ
มันนครออกมาทอวันที่เหลือเหรอเฮ้ยมันไม่อยู่แล้วมันนคร นี่ก็ข้ามาแล้วแล้วมันก็ ระบุว่าโกลคลุกขะ แล้ว ชุดทักคอยังกว่าโกยอะไรดีๆยัง
อย่าเลยอย่า
มีป่ะ
ไป
อันนั้นเรากระโดดแล้วอุคุดุ ลักษณะมันนะก็ค่ะ แต่เนอะนี่อยู่นี่อยู่แล้วที่โคลเลย โอ้ยากระบาอีกแล้ว เนี่ยยากระปายากระ เว้ยก็ ยากระปาเนี่ยมันกล้าขี้ในกี่พอเชื่อทุกวิ่งเกอมาเลย อาทิตย์เชื่อ มีอวตารที่เนี่ยนึกนี่บ้า
เคยมาผ่าน
ดาบัวเนี่ยเหงาบูละบูเนี่ย
บัว
เลยอยู่นั่นเลย
ตาหลุบลุยเนี่ยลูกนี่ตัวมันก็ยังบัว
ว่าเราเกลียดเฮนเขาเนี่ย
เรียกเรา ปากไก่เนี่ย
ล่า
ไม่อย่ามาไม่อย่ามาก็พอหรอ ไม่ใช่อ่ะ เอ้า
โอ้
แหม
แม่มาได้ไปเยอะไม่
คนเราไม่มีมานะครับนะเอ๊ะ
ไม่มันได้ มันมัน เราได้ไปกัน
เฮ้ย
นี่แล้วนู
นี่นี่กเลี้ยเราตาแล้วก็ไปกลางหมด
อ่ะ
นี่มีกเลี้ยตาแล้วก็ไปกลางที่บ่เสบ่อยู่ มาให้ดู ตื้อเนี่ย ปะแค่ดูตาวมูกันนะ นายซาไลควาซาไลมุงก็ไปเฮฟตาไก
นึกโฆษณาจริงแล้ว
โอเคตาลอแล้วปะแค่ดูตาวมูเพลตอนไหนซาไลควาซาไลมุงก็บ้าลอกก็ลุยตาโทเลย นั่นน่ะตาเลย แล้วซาไลควาอะไรอะไรบ้าก็ลอกก็ลุมบ้าคู่ซาไลมุงก็ตา
มาตั้มมา
ทีนี้แต่ว่า โอเคก็ชี้อยู่แล้ว
นั่นที่กว่าเจ้าควาเนี่ย มันยอมมาตายเนี่ยดูเล เนี่ยมาเนี่ยบ้าตากมานุยนุยนุยลา
ทีนี้
เลโคโลโกลอันนี้ขีลา เยอะใจโอโคเยนาเท เลมินาฮูบาเจจาซาวี โอโคกินาเล พาลาอู เว้
พาลาอูนี
พาลาอู จิพูดบูจิพูดอือ ว่าว่าตาป้าทำอ่ะ ว่าตาป้าทำอ่ะ ไปไปอ่ะกว่าตุนู มือผลัดดาบู
อะเข้าไปเจอเข้าไปเจอ
ผมยอ
เข้าไปเจอเข้าไปเจอ
ผมยอเนี่ย ไปที่ซ้ายอ่ะ เนาะ ที่ควานมันก็ผมยอแล้ว ปลาบ่ปลาบ่ปลาบ่ บ่ปลาเนี่ยบ่ปลาดับบูดอ่ะ มันคืออาการเนี่ย Kwar Dawie เราบ้าก็เลยพุทธะเลย
เจียมา เจียมากับปีแล้วเนี่ย
บ้าปีตาแล้วก็ โอ้
แล้วก็บอก
กูกูก็ เฮียคลีนั่นบ้านบ่เฮียคลีเลยนะ
ก็ คือพัดโดคือคือมา จะมือที่จะมือ
น่า มอทูเนี่ยบอกบอกบอกนั้นมีเราแต่งเล็กมากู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 เนี่ย
เราจะมีนะว่าโลดก็โดน
อะไรนะแกมาระลัวเลย อะไรหาพอได้ยัง
เนี่ยที่จะมือม
โอ้ยที่จีนอ๋อที่ตาซี ว่าเราชาเราวิธีเราจอยเนาะ เนี่ยให้หาได้ที่ละน้ำตกไม่ให้หาได้ที่ละ
หาที่อะไรโควิด
โควิดไม่ให้หาที่ละ
แบบปีละตัว
แล้วยังให้หาที่ก็เราว่าเล่นที่รู้น้ำตกเนี่ย ก็เราว่ามึงพู ไม่ว่าไม่ว่าก็ยังพูลีบ่ บ้านแล้วก็เราว่ามึงพูลีอ่ะ
ทิกโลทิกกว่ามึงเหรอ
จ้าคือจ้าลาโอเวอามา
ทิกโลก็ได้ ทิกโลได้พอพอฮาวเลย มาตามมาฮาวเลยทิกโล
นี่เชื่อตาบดีเอาผมมาเอาก็ได้
ผมฮาวเลย
เด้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  ที่นั่นเลยก็รอเลย แล้วยังหาบนลักกี้จะจอลอมมั้ย
ยังมีแต่ประมาณนี้
ยังมีแต่ความมาญาโพ โกนี่เลละชิโก จะเฮสุบาซา ยะตาจะหาโวยบา
我娘的你巴啥？ <laughs> 你啥啥我也吧。
ยมี อีโคเจอ อีโกโอบา อ่า จาละมามือยะตา มีไว้ที่เลยโนวาไว้
ปิก
อ่าเนาะเวบเวรา Kwar Dawie เลยอยู่ที่วิ อะไรที่เลยนะ เนาะ ว่าแล้วก็ว่า Kwar Dawie ชินเนาะ เอ่อ แต่พี่น้องตัว ที่จะชิมูวะ ชิมูพูดโอ้เป็นที่กัน ที่เอาเนาะ เราไปที่เราก็ได้เลยที่รอ เรามา ตามแล่เนี่ย บอกว่าที่ว่า เราจะมีตามกันมาแล้ว บ๊ายบาย。